ในค่ำคืนอันมืดมิด มนุษย์ครึ่งเทพคนแรกได้ถูกสังหาร วงแหวนแห่งเอลเดนเกิดรอยร้าว นำมาซึ่งสงครามแตกสลาย เหล่าบุตรธิดาของมาริก้าเข้าห้ำหั่นกัน ดินแดนมัชชิมาตกอยู่ท่ามกลางความโกลาหล เหล่าผู้มัวหมองจึงถูกเรียกหาให้เดินทางก้าวย่างกลับมายังดินแดนแห่งนี้ เพื่อหาหนทางสู่การเป็น Elden Lord และฟื้นฟู The Golden Order ขึ้นมาอีกครั้ง และนั่นคือบทนำของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของ Elden Ring เกมโปรดของเราที่เรายกให้เป็นอันดับหนึ่งในปีนี้ และไหนๆ เราก็ทำวิดีโอ playthrough ของเกมนี้อยู่ เราเลยอยากมาเล่าว่าทำไมเราถึงชอบเกมนี้ นอกจาก Elden Ring แล้วยังมีเกมอื่นที่เราชื่นชอบ ซึ่งเป็นเกม Souls จากค่าย From Software สิ่งที่เราหลงใหลเป็นพิเศษก็คือโลกของเกม ผู้เล่นจะถูกโยนลงมาณดินแดนแห่งหนึ่ง อันประกอบไปด้วยพื้นที่ต่างๆ แต่ละพื้นที่จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของตัวเอง ซึ่งถ่ายทอดผ่านทางสภาพแวดล้อม สิ่งก่อสร้าง วัตถุ ไอเทม หรือแม้แต่ศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นๆ ผู้เล่นที่เป็นคนนอก ต้องสังเกตและทำความเข้าใจด้วยตัวเองหากอยากรู้เรื่องราวมากขึ้น ในบางพื้นที่อาจมีตัวช่วยอย่าง เอ็น พี ซี ซึ่งอาจไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวโดยตรง แต่คำพูดก็จะทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ที่เป็นอยู่ การนำเสนอที่ไม่บอกใบ้ผู้เล่นโดยตรง ดูจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ From Software ใช้มาโดยตลอด และเราสนุกกับการค้นหาคำตอบของปริศนา หรือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ฉากต่างๆ อย่างในตอนที่เรามาถึงทางตอนใต้ของริมเกรฟ เส้นทางสู่ปราสาทโมน เราจะได้เจอกับกองกำลังทหารที่กำลังต่อสู้กับเหล่าอมนุษย์อยู่ตามทาง และเมื่อเข้ามาในปราสาท ฉากของเกมปรากฏภาพที่เหล่าอมนุษย์บุกยึดพื้นที่เอาไว้ และมีการสังหารผู้คนจำนวนมากจนกองเป็นภูเขา ก่อนจะได้เจอกับผู้ปกครองปราสาทที่บอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด จนทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไป เมื่อตอนที่เราได้เดินทางไปยังฝั่งตะวันออกของริมเกรฟ ซึ่งเชื่อมไปยังดินแดนเคลิด ท้องฟ้าได้เปลี่ยนเป็นสีแดง ศัตรูที่เจอมีรูปร่างผิดแปลกไปจากเดิม ทหารที่ยังหลงเหลืออยู่บางส่วนยังคงปักหลักต่อสู้กับพวกมัน เราก็จะพบว่าทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากโลกเสื่อมสลาย เมื่อครั้งสงครามระหว่างมาเลเนียและแม่ทัพราดาน นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ทำให้เราชื่นชอบเกม Elden Ring และก็เกม Souls จากค่าย From Software วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ด้วยความที่เราวาดรูปอยู่เรื่อยๆ และก็ตัวโปรแกรม Procreate ที่เราใช้เนี่ย มีการบันทึก Time-lapse อยู่ตลอดเวลา เราก็เลยอยากจะใช้ประโยชน์จากฟังก์ชันนี้ ทำมาเป็นวิดีโอวาดไปเล่าไป ซึ่งเราน่าจะทำอะไรแบบนี้ออกมาอีก แต่ก็คงจะไม่จำกัดอยู่แค่ Elden Ring แล้ว ในอนาคตคงมีการพูดถึงเกมอื่นๆบ้าง หรืออาจจะเป็นซีรีส์หรือภาพยนตร์ ก็คงเป็นอะไรก็ตามที่เรากำลังอินอยู่ณช่วงเวลานั้น น่าจะหยิบจับมาวาดแล้วก็ทำเป็นวิดีโอมาคั่นระหว่างวิดีโอ playthrough ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ